ครับผมสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวไก่โคกดบกพาเลาะพาพี่น้องเลาะมายกสะดุ้งอีกแล้วครับ มากับบ่าวเตอคือเก่าครับพี่น้อง เป็นไม้ไหมครับน้ำลดมือนี้บ่ฮู้ว่าสิได้ปลาบ่ บ่าวไก่ยืนยกอยู่นี่สามสี่บาทก็ได้ปลา บ่ได้ตัวครับปลาสูตรตัวนึง ปลาสูตรกับปลา กระทงตัวนึงครับ บ่าวเตอก็แอคชั่นอยู่พุ่นครับ เอาปืนมา จังหน่อยคำจังหน่อยยังใส่เพิ่นมายกสะดุ้ง ถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งว่าเฮาสิได้ปลาบ่มื้อนี้เฮาสิหมานบ่เนาะครับเนาะ น้ำลดหลายครับ ช่วงก่อนนั่น ที่ว่าบ่าวไก่มาที่ว่ายิงปลาให้พี่น้องเบิ่งบ่าวไก่กับบ่าวเตออยู่ต้นนั้นครับสูงๆนั่น ก็ยิงใส่แถวตำแหน่งนี่แหละครับ มันก็เข้าอุ้มนี่ที่ว่าบ่าวไก่หมด บาดนี้น้ำลดลงหลายครับเป็นลำเซบก น้ำลดลงหลาย จังไดก็จังท่า ลุ้นท่าติดตามเป็นแรงเชียร์แรงใจบ่าวไก่บ่าวเตอน้ำเด้อครับพี่น้องผม ว่าเฮาสิได้ปลาบ่สิมีหยัง ถือสะดุ้งเฮาบ่ ตอนนี้ก็ยัง ครับข้าวแรงจังหน่อยจังสิลงมาพระจักครับปลาก็มีบ่อนอยู่ครับ อากาศร่มดีๆกำลังเย็น ถ้าติดตามมึงเด้อครับ
อืม
โอ้ยปลาขาวหน่อยตัวนึงครับปลาขาวหน่อยตัวนึง ทำมาคอยเก็บคอยเล็บครับ
อืมอืมอืม
นี่มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว ปลาขาว ปลาสร้อยสองตัว ครับตารุ่นนั่นอีกครับ งาน แสงอาทิตย์เริ่มรับขอบฟ้าปลาก็จะวิ่งเข้ามาแล้วครับ สามครับพี่น้องผม ลุ้นนั่นดีครับปลากระป๋องสองครับตัว ติดตามกันดีครับผม
อื
งาน
ม
ปลากาใหญ่ครับปลากาใหญ่ ตักครับพี่น้องผม ได้รุ่นได้รุ่นได้รุ่นครับได้รุ่น
โอ
โอ้้ยฝูงปลากาครับพี่น้องผม
ยบาทนี้
ฝูงปลากาครับ ตะเวนเริ่มตกดินแล้วครับแสงอาทิตย์เริ่มรับต้นไม้ปลาก็เริ่มแดนแล้วครับบาดนี้ เอา ทราบมันแดนเนาะพี่น้องเนาะฝ้าวตัก หมูปลากาครับ หาดูมันนี้ครับ นี
เอ้้ย ฝูงปลากระป๋อ
หมูปลาขาวหน่อยครับขาวหน่อย นี่ อาจจะเห็นว่าพี่น้องแล้วถามเอาก่อน ขาวหน่อยครับ
อืม ปลาขาวน้อยบาดละโตเนาะ
มาแล้วดู เก็บเล่มครับเก็บเล่มไปเรื่อย บาทตัวก็มี
<laughs> บ่ได้บ่ได้แบบนี้
เนี่ยห่วย ไม่เอาอะไรเลยยัน
<laughs>
โอ้ย บาทเขาเป็นมูก็มีบาทเขาบาทละตัวก็มี ปลาเนี่ย อ่า
อืม ฝูงปลาน้อยสะดุ้งถี่
สองตัวครับ ปลาซิวสองตัว ปลาซิวสองตัว ปลาซิวตัวหนึ่ง ปลาซิวหนึ่งตัว
เลี้ยงแมบแมบ
สองตัวครับสองตัว
ปลากระเดิด แสงเบิดล่ะ
ฮะ
แสงเบิดล่ะ มืดล่ะ
สองตัวครับแต่เป็นกับสิตกดินพี่น้องตกดินน่ะละวะมันบ่ค่อยเห็นน่ะ นะลุ้นกันอีกครับ
หม้อแบตก็บ่ได้เอามาเนาะ
ลุ้นกันอีกลุ้นกันอีก ลุ้นแบบค่ำๆครับ นี่น้องขาวครับ น้องเห็นบ่เนาะมืดแล้วครับมืดแล้ว
มืดแล้ว แนมก็บ่เห็นเว้ย
นี่ครับ
เห็นแต่ขาวขาวปานใดปานหนึ่งเนาะ
มืดแล้วครับมืดแล้วมืดแล้ว ขาวตัวนึงสวยๆครับ อ่ะลุ้นกันอีกครับลุ้นกันอีก คำมาปลากระลงพี่น้องผมจะว่ากะ สิบ่เห็นหุงบ่จักอ่ะซ้ำใดกะจังติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ถือครับคำมากะถืออยู่พี่น้องผมถือข้างๆ ขาวหน่อยครับ คำมาถือข้างๆครับถือข้างๆ แต่ว่ากับพ่อได้เล่มครับ มีดุนนะครับมีดุนแล้ว
อื้อ ปลาหยังคือซิ่งดีแท้
มาแล้ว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  พี่น้องผม แม่นคำพี่น้องเห็นมาเนาะ กลับมาปลากระแลนพ่อได้ยุบอยู่ครับ
ออกปองขาดเดะ
ตักครับ นี่ ตักสะดุ้งแห้งขาดหลายพี่น้องผม <laughs> มาถามติดตามกันอีกครับแบบมืดๆแล้วพี่น้องเนาะ
อืมแมงไหม้แมงไหม้
บ่ถึกแล้วครับพี่น้องผม เอามาแดะบ่ถึกแล้วมีแต่เดือนขึ้นพี่น้อง บ่ถึกแล้วครับ
เรียนขึ้นจางปางพี่น้อง
เดือนกำลังขึ้นครับ แน่น้อยก็สิได้อวยออกเมื่อมาจากพี่น้องอีกจักบาทสองบาทก็เนาะครับเนาะ เดี๋ยวยังถาเบิ่งรายได้ว่าเฮาได้เนี่ยบ่ได้พอได้กินอยู่ครับเดี๋ยวยังถาสรุปรายได้เนาะพี่น้องเนาะอีกจักสามสี่บาทก่อนครับถาติดตามกันเด้อครับพี่น้อง ขาวตัวนึงครับพี่น้อง
กับหยังอะโอ้ว่ามันกุ้ง
เห็นว่าเนาะพี่น้องผม
<laughs> ตัวน้อยหลาย
ตัวหน่อยหลาย
อืม
ครับผมพี่น้องผม ทำแล้วบาทนี่จังสิริภาพพี่น้องอวยออกเมื่อเนาะ ปลาขาวหน่อยตัวนึงครับ ปลาเก่งปลาสกางหน่อย ครับสรุปรายได้พอได้กินครับมื้อนี้ อยู่กันจนเดือนขึ้นเดี๋ยวห่างปลาก่อน อยู่กันจนเดือนขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับรายได้ รายได้วันนี้พอได้กินครับพี่น้องผม บ่ถึงกิโลครับปลากะสิถ้วยนึงกันนะพี่น้อง พอได้กินแรงครับมายกสะดุ้งกินแรง ยกกันจนเดือนขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องผมไม่หลายเด้อครับที่ติดตามรับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้เบาไก่เบาเตอนะครับหาอยากหากิน น้ำปลาน้ำดงน้ำหนาน้ำในต่อนก เดี๋ยวแต่เบาไก่สิไปเนาะครับพาเลาะเลาะไว้ทุกทิศทุกแดนพี่น้องผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องผมอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมื้อหน้าเบาไก่พาไปทางไหนจังติดตามมึงเด้อพี่น้องผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องผมไม่หลายครับสวัสดีครับผมไปละครับยกสะดุ้งอีกบานนี่ก็ไปดอกพี่น้อง เมื่อแล้วครับยุ่งกันหลายๆฝากพี่น้องติดตามเด้อครับ หาดูกันบาทสุดท้ายพี่น้องผมบ่มีกับเมื่อเฮา น่าว่ากันไหม นี่บ่มีอีหลีครับไปละครับปีนสะดุ้งกันพี่น้อง